ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee เอ็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรามากันเช้ามาก ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้านะคะ ปาล์มก็ลง base มาเรียบร้อย ลงรองพื้น ลงแป้ง เขียนคิ้วมานะคะ ก็จะขาดเป็นเพียงแบบงานตา งานแก้ม งานปากอะไรเงี้ย ซึ่งวันนี้นะคะ ปาล์มจะมารีวิวนะคะ เป็นปัดแก้มจากแบรนด์ maffick นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาเป็นแบรนด์ของแบรนด์จีนนะ แล้วก็เหมือนกำลังได้รับความสนใจในไทยเลยนะคะเอ่อปาล์มซื้อปัดแก้มแบรนด์ของเขาเนี่ยมาสองรุ่นด้วยกันก็คืออันนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นอันแรกที่ปาล์มซื้อมาเป็นปัดแก้มหัวใจนะคะ แล้วก็อันที่สองที่ปาล์มซื้อมาเป็นปัดแก้มลาย น่าจะเป็นลายวัวนะ หรือลายเสือเนี่ยปาล์มไม่แน่ใจแต่ไม่มันทำปีวัวหรือว่ามันทำเป็นเสืออันนี้ไม่แน่ใจนะคะปาล์มซื้อมาก็คือรุ่นหัวใจเนี่ยชิ้นหนึ่งแล้วก็รุ่นเสือก็แล้วกันนะชิ้นหนึ่งนะคะ รุ่นหัวใจก็คือ maffick Brush เบอร์ศูนย์สองนะคะ ซึ่งเขาทำแพคเกจจิ้ง เลียนแบบพูดเลยว่าเลียนแบบแบรนด์ Etude House นะคะ คือเข้าไปในคอนวี่อ่ะแล้วปาล์มเห็นเลยอ่ะว่าเฮ้ยมันเหมือน Etude House นะคะ ก็แต่อันนี้มันราคาแบบถูกมากเลยก็คือราคาแบบ ประมาณ ห้าสิบหกสิบ บาท ไม่เกิน เจ็ดสิบอะนะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้เป็นสีชมพูตุ่นๆนะคะ แบบนี้นะคะ คือไม่มีกระจกนะ เปิดออกมาก็จะเจอกับน้องปัดแก้มอันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวปาล์มสวอชให้ดูนะ ก็จะเป็นความแบบตุ่นๆชมพูตุ่นๆอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ สีประมาณนี้นะคะ เป็นเนื้อ matte นะ พอจะเห็นกันไหม มันจะเป็นเนื้อ matte นะคะ ก็จะเป็นเนื้อฝุ่นที่ก็สีชัดเจนอยู่นะคะ ส่วนอีกอันนึงที่ปาล์มซื้อมาคือ maffick เอ่อ เป็นภาษาจีนหมดเลย แต่ว่าเป็นเบอร์ห้านะคะ เหมือนกันค่ะ เปิดออกมาเราไม่เจอกระจกนะคะ ก็จะเจอกับน้องปัดแก้มอันนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นลายแบบริ้วๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ อันนี้มันสีอะตอนที่ปาล์มดูนะคะ ในร้านคุณหน่อยเนี่ยค่ะ มันจะสีแบบ มันแบบจำไม่ได้ว่าสีประมาณไหนอะแต่ว่าไม่ใช่สีนี้ที่บามเห็นในกล้องอะนะ ก็อ่าพอได้มามันจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นความน้ำตาลส้มอะไรประมาณนี้ แล้ว pigment คือแน่นมาก แต่ว่าต้องเกลี่ยดีๆค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เขาแบบแน่นมากๆเลยนะคะ อันนี้คือเบอร์ห้านะ จากเจ้าตัวเสือตัวนี้นะคะ มาเดี๋ยววันนี้เราจะปัดแก้มให้ดูกันนะคะ ขอเริ่มเป็น maffick ตัวหัวใจอันนี้ก่อนนะคะ ก็ใช้แปรงอะไรก็ได้ที่คุณมีนะคะ อันนี้เป็นแปรงของ อะไรอ่ะ มัน มันเป็นแปรงอะไรไม่รู้อ่ะ มันเป็นภาษาจีนนะคะ แต่ว่าชื่อว่า High Gloss Brush นะคะ ก็จิ้มลงไป สีแน่นมากเลยนะ เคาะออกนิดนึงนะคะ เคาะออกเยอะเลยอ่ะ ไม่ได้นิดนึง แต่ว่ามันไม่มี fall out อ่ะ เคาะแล้วมันไม่ เคาะแล้วมันไม่ฟุ้งอะนะคะ ก็จะปัดให้ดูเอายังไงดี อย่างนี้นะกันเนาะ สีมีความละเลื่อสวยมาก เป็นสีแบบชมพูนวลกรุบหวานหวานกรุบกรุบอะไรเงี้ย คือสีที่ลงมาเนี่ย เมื่อกี้มันชัดมากเลยใช่ปะแต่พอมันลงกับแก้มแล้วอะค่ะ สีมันค่อนข้างที่จะบางเบามาก ดูดิ คือแบบเหมาะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ได้เลย เพราะว่าเนื้อสีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความบางเบานะ ก็คือไม่ได้ pigment แน่นนั่นเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวปัดฝั่งนี้ แต่ปามชอบนะปามรู้สึกว่ามันเป็นความแบบละมุนละมูละมุนแบบละมุนละไมอ่ะนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปามไม่ชอบแต่งหน้าเยอะๆแล้วอะเพราะว่ามันจะทำให้เราดูแบบแก่อะไรเงี้ย ก็จะแต่งหน้าน้อยๆ ซึ่งอันเนี้ยมันแบบตอบโจทย์ความน้อยๆของเรา ก็จะมีความแบบ เอ้ย สีขึ้นมานะคะ ในกล้องดูเป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัวปาล์มเนี่ยพอปัดปัดไปแล้วมันดูเป็นแบบมีความ เอ่อ มีความอมส้มเล็กน้อย พีชพีชหน่อยๆนะ สีมันจะเป็นแบบเนี้ยนะคะ แต่ว่าตัวแพนมันเองอ่ะ มันก็ไม่ได้เป็นชมพูจ๋าซะทีเดียวอะนะ เดี๋ยวดิฉันขอลงลิปให้เข้ากับตัวปัดแก้มก็คือจะเป็นลิปของจูกูนะคะ ที่รีวิวไปแล้วนะคะ ไปหาย้อนดูกันได้เลยนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ศูนย์สองนะคะ เป็นลิปหมีนะคะ โอเค ก็ลงเรียบร้อยแล้วนะคะ มีความแบบละมุนกรุบมากชอบมากเลยนะคะ คือปาล์มอ่ะไม่ได้ลงแป้งเท่าไหร่นะ ก็คือตัวที่เห็นว่าเออดูแบบผิวฉ่ำๆก็คือลงรองพื้นนะคะ รองพื้นที่ปาล์มใช้อ่ะจะเป็นของศิวนานี้นะคะ ก็คืออยู่ในช่วงรีวิวนะ ก็คือปาล์มลงแป้งนิดนึงมันก็เลยเหมือนดูแบบว่าเออผิวระเรื่อระเรื่อขึ้นมานะคะเอ่อสำหรับเจ้าตัวปัดแก้ม maffick ที่เป็นตัวหัวใจนะคะ สีก็ละมุนดีนะคะ แล้วก็คือแตะขึ้นมา pigment ค่อนข้างดูแบบโหดูชัดเจน อาจจะเพราะว่าแปรงมัน pick up สีมาได้ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่พอว่าปัดลงที่แก้มแล้วอ่ะมันจะได้ความละมุนมาก ไม่ได้ความแบบ pigment แน่นจ๋าอะไรนะคะ ก็จะเป็นความแบบว่า everyday look เป็นความใสๆ เป็นความน้องๆนักเรียนอะไรแบบนี้นะคะไปะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ปัดแก้มนะคะ ลายเสือกันเลยดีกว่าค่ะ มาต่อกันที่ตัว maffick ลายลายเสือนะปามยังไม่แน่ใจว่ามันคือเสือหรือวัวนะคะ ก็เบอร์ห้านะคะ จะเป็นความแบบนี้ มันจะมีความน้ำตาล เรามาใช้กับแปรงแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ ก็ค่อยๆจิ้มสีอู้ยสีคือแบบว่าชัดเจนมาก ก็ค่อยๆเบาๆก็แล้วกันนะคะ ก็ลงเลยนะ โอ้อันนี้คือสีแน่นเลยนะ แตะขึ้นมาก็คือได้เลยนะ แล้วก็จะเป็นความแบบน้ำตาลอมส้มเลยนะคะ เป็นความแบบเออ เป็นความน้ำตาลอมส้มเลยนะคะ คือแตะมาเหมือนกันนะคะ พอๆกัน แต่ว่าอันนี้มันมีความสีชัดกว่านะคะ รุ่นนี้นะคะ แต่เออแต่ปามองว่าด้วยความที่ maffick หัวใจอ่ะมันเป็นสีแบบชมพูนวลกรุบไงละมุนอ่ะมันก็เลยเหมือนแบบไม่ได้ความแบบ pigment อะไรขนาดนั้นนะ แต่อันนี้คือแบบโอ้ย my god คือชัดมากชัดมากๆ ไม่ได้ลงซ้ำแล้วคือไม่ได้แตะเพิ่มแล้วนะ แต่มันมีความแบบชัดมาก เออต้องเกลี่ยดีๆนะคะ แบบเกลี่ยดีๆ มากๆเลย เดี๋ยวปามขอลงด้วยที่ตานิดนึงแล้วกันนะ เพราะว่าตามันแบบโล้นมากอู้ สีคือแน่นมาก ทำเป็นอายแชโดว์ได้เลยนะคะ เพราะว่าสีมันชัดมากสำหรับเจ้าตัว maffick ลายเสือหรือลายวัว <laughs> นะคะ เบอร์ห้านะคะ ส่วนลิปเดี๋ยวปามขอเปลี่ยนเป็นแบบว่าความอมส้มนิดนึงก็แล้วกันนะคะ เพิ่มใช้เป็น เพนีเฟยนะคะอันนี้นะคะเก่าแล้วนะคะ เป็นลูกรักของปาล์มในปีน่าจะเป็น สองพันสิบเก้า นะ ก็ พอเปลี่ยนลิปมันก็จะเป็นได้อีกลุคหนึ่งนะคะ แต่ว่าหน้าก็จะมีความแบบว่าสีน้ำตาลอมส้มแบบที่ปาล์มไม่เคยปัดเลยปาล์มไม่เคยปัดแก้มสีแบบนี้เลยนะคะ มันเป็นความน้ำตาลอมส้ม จะ top ด้วยไฮไลท์นิดนึงนะคะ เพราะว่ารู้รู้สึกว่าอันนี้มันแบบว่าสายฝอได้นะคะ ก็จะใช้กับเจ้าตัวอันนี้นะคะ นี่คือสีวนาคัลเลอร์นะ ก็จะใช้เป็นสีแบบบรอนๆอันนี้ดีกว่า เพราะว่ามันจะได้เข้ากับสีเอ่อน้ำตาล ปัดแก้มสีน้ำตาลอันนี้นะคะ แล้วก็ใช้สีขาวอันนี้นะนิดนึงนะคะ แต่ตรงนี้ โอ้ my god เอ้ยมันได้อยู่นะ คือแบบว่าเป็นแบบสายฝอได้นะคะ ได้นะสำหรับเจ้าตัวปัดแก้มสองรุ่นของ maffick ที่บัมมีนะคะ ต้องบอกว่าคือบัมใช้บ่อยนะสำหรับเจ้าตัวสีชมพู แต่ว่าสีเนี้ยไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่ามันเป็นลุคที่แบบว่าจะไปไหนวะปัดแก้มสีแบบเนี้ยคือมันใช้ชีวิตยากสำหรับตัวปาล์มแต่ถ้าใครมั่นนะก็เอาเลย แต่ว่าปาล์มมันก็ยังไม่ถึงมั่นขนาดนั้น เพราะว่าปาล์มเป็นคนชอบแต่งตาเยอะ แล้วพอแต่งตาเยอะอะปัดแก้มมันจะน้อยๆอะไรเงี้ยนะคะ แต่อันเนี้ยสีมันแน่นมาก สีมันแบบชัดมากเลย แบบสีแบบใสฝอนะคะ เป็นความใสฝอนิดนึงอะนะคะ มันก็จะแบบมีความแน่นนะคะ คือสองตัวเนี้ยนะคะ ก็ มันเทียบกันไม่ได้หรอก คือเนื่องจากมันคนละรุ่นใช่ไหม แต่ว่ามันเป็นแบรนด์เดียวกัน แล้วสีเนี่ยก็จะแตกต่างกันด้วย อันนี้ก็จะเป็นความละมุนกรุบ ใครแบบชอบก็อันนี้เบอร์สองนะคะ ความละมุนกรุบ ใครชอบสายฝอสายแน่นๆก็อันนี้นะคะ เป็นความแบบว่าน้ำตาลอมส้มที่จะแบบดูสายฝอหน่อยก็ลองดูก็แล้วกัน ราคาไม่แพงนะคะ ซื้อได้ที่ร้านคุณหน่อย Shopee Lazada อะไรอย่างเงี้ย มีเยอะแยะนะคะ ร้านในไอจง ไอ จี Facebook อะไรอย่างเงี้ย มีเยอะแยะ ถ้าคุณตามหามันก็จะเจอนะ โอเคเนาะ ก็ลองดูก็แล้วกันสำหรับปัดแก้มจากแบรนด์ maffick นะคะ ถ้าถามว่าให้แนะนำอะไร ปารู้สึกว่าแนะนำเป็นเจ้าตัว maffick ตัวหัวใจดีกว่า เพราะว่ามันใช้ได้ทุกทุกลุคทุกโอกาสทุกวันนะคะ อันนี้มันจะแบบวันไหนที่อยากแต่งหน้าที่แบบเอ่อไม่ต้องแต่งตาเยอะหรืออะไรเงี้ย เน้นปัดแก้มเนี่ยก็ใช้อันนี้ก็แล้วกันนะคะ โอเคหวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ รวมถึงปาล์มตามปาล์มในโซเชียลมีเดียด้านอื่นไม่ว่าจะเป็นรีวิวจ้า by Pamalee eight ค่ะ Twitter หรือ IG at Pamalee eight แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะคะเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.